เอา กองเงิน กองอัดเองกันแล้วค่ะมา กำลังนะตั้งท่าเด้อค่ะเอ้ยกัน <laughs> หัวเราะซะเลยเนาะค่ะกำลังจะตั้งท่า พี่ก้องก็อัดเสียแล้วมา อัดแล้วก็ปล่อยเลยค่ะ อากาศดีดีค่ะ อันนี้มันเป็นตอนบ่ายๆแล้วนะคะเด้อทางยุโรปนี่ บ่ายสามโมง ยี่สิบ มากินกาแฟกันจ้ะ หอมขนาดเลยสุดยอด สวัสดีเด้อจ้าเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะ อ่ะ มือใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสค่ะ บ้านเรามันก็เป็นต้นนั้นต้นแรงแล้วเนาะของบ้านเรากันมันห่างกันห้าชั่วโมง ทางนี้ก็เป็นบ่ายสามโมงยี่สิบสามบ่ายสามโมงกว่าๆมากินกาแฟดำกับไอ้ Tutaphafan อยู่สวนหลังเฮือนค่ะ กำลังนะตั้งท่าเพราะว่าหันมาเพราะว่ากองอัดเป็นวงกลมสีขาวๆก็เลยปล่อยเลย กล้องบ้านนี้ขยันค่ะ ชอบออกกล้อง แดดออกอุ่นๆค่ะลมก็ พัดเย็นๆเนาะค่ะเบาๆว่างั้นเถอะปะลมอัน อากาศกำลังมีแห้งมีแห้งค่ะสดชื่นขนาดเลย บ่ฮ้อนบ่หนาวเด้อค่ะกำลังพอดีพอดี เมื่อกี้เนี่ยก็เด็กน้อยเจียวจ้าวเล่นฟุตบอลทางหลังเหือนเอ้ยนี่ แม่เอิ้นไปสงสัยนะไปอัน ออกไปข้างนอกกันเลยว่าหรือว่าไปกินอาหารก็บ่รู้ เงียบไปเลยค่ะเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยเสียงอันเจียวจ้าวขนาดวัยวัยรุ่นเนาะค่ะเนาะ เพื่อนบ้านก็ ตัดหญ้าตัดต้นไม้ ทำความสะอาดสวนค่ะ นี่เพียบ เสียงพันนั้น ทำความมันสะอาดเนาะค่ะเนาะตัดกิ่งไม้ตัดหันตัดนี้ว่างั้นเถอะ มาเอ้ย Tutaphafan มากินกาแฟดำค่ะอยู่น้ำสวนหลังเฮือน หาเรื่องมาเม้ามอยมาโม้ให้ฟังเด้อค่ะเด้อมาเด้อ คำว่ามีเรื่องมือก็นั่งกันจึ้งค่ะเบิ่งค่ะ <laughs> อากาศดีหลาย แต่ในหันเบิ่งอัน ทีวีอยู่ห้องไหนมันแข่งกีฬา เพิ่นก็เลยหิ้วอันหม้อกาแฟออกมาข้างนอกค่ะ มื้อนี้ก็ได้งานเด้อค่ะเอ้ยก็ได้ไปอันเรือตั้งแต่เช้ากับแฟน ไปเออัน เอาอุปกรณ์ไปซื้อน้ำเรือเนาะค่ะเนาะอุปกรณ์พันหมาของแฟนเอ้ยดอกค่ะ เอ้ยก็ไปนำมัน ก็ อยู่ประมาณสักสี่ห้าชั่วโมงนี่แหละค่ะแล้วพากันมาบ่ได้อยู่เหิงไปเลย พอแฟนเอ้ยเอ็ดแล้วเลยวันนี้มันเลิศ อีกอันนึงมันต้องทาอุปกรณ์อีกเนาะค่ะเนาะเพิ่นเริ่มมาสั่งใหม่ อันนึงเพิ่นบอกว่าเราบ่บ่ใช้เพราะว่ามัน สั่งมาแล้วมัน มันใช้งานบ่ได้ <laughs> เอ้ยก็ว่าเอาตัวสั่งมาใหม่ๆอยู่ บัดนี้มาทำพันมันพันบ่มันได้อยู่ค่ะมันเป็นบางครั้ง อันระบบมันน่ะมันเป็นบางครั้งที่มัน ใช้ได้ว่าเวลาน่ะอีกบางครั้งที่แฟนเอ้ยมาเทสเบิ่งพันใช้บ่ได้พันเลยบ่ซื้อค่ะ พันเลยบอกว่าเฮาน่ะสั่งใหม่แต่เฮาน่ะสั่งอย่าง อย่างอื่นเพิ่นบอกค่ะสั่งแบบบ่ได้สั่งนำไซส์เก่าเนาะค่ะเนาะบ่ได้สั่งนำที่เพิ่นสั่งเก่า เพิ่นบอกหม้องนี้บ่สั่งอีกแล้วเพิ่นบอก เพราะเฮารู้สึกว่า เขาบ่ซื่อตรง <laughs> เอ้ยก็เลยอันโอ้แล้วแต่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นงานผู้ชายเพิ่น แต่ว่าเพิ่นว่าเฮาเฮาแต่ว่ามันก็บ่ได้แพงเยอะ ก็ไปว่าเขาบ่ได้เพราะว่าอุปกรณ์ชิ้นส่วนที่มัน มันบ่แม่นว่าอันนั้นเนาะค่ะคือใช้ประเดี๋ยวประดาวเพิ่นอันนี้เพิ่นแฟนเอ้ยเพิ่นอยากใช้เฮิงๆซี้ค่ะคือเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยคือมันเป็นหมดอันรุ่นจนกว่าเฮาน่ะบ่ได้ใช้เหลือหรือเฮาน่ะขายออกไปเนาะค่ะเนาะบ่ต้องมาเหลียวเบิ่งอีกซี้ค่ะแต่ว่ารุ่นนั้นมันต้องไปสั่งอีกแบบนึงมันต้องเป็นราคาแพงขึ้นว่างั้นเถอะคือเป็น original เพิ่นเพิ่นอยากได้ original เพิ่นอยากได้ของแท้ซี้นะคะ เพิ่นก็เลยมานำมาสั่งใหม่ค่ะ อันของอันใหม่ที่ซื้อมาก็เอาทิ่มซะค่ะบอกเอ้ยเอาทิ่ม เฮ้ยตุ๊กตาก็เลยบอกว่าถามสามเทื่อเด้อค่ะเอ้ยก็ได้ อันมันใหม่บ่เฮาบ่ใช้เพิ่นบอก เฮาบ่ใช้เพราะว่าเฮาย้านเวลาเฮาใช้ไปแล้วมัน บัดเกิดปัญหาจริงๆมันเสียหรือมันระบบปิดเปิดมันบ่ได้แล้วมันสิมีปัญหาเพิ่นบอก เอาทิ้งเลยบ่ต้องเก็บเด้อเพิ่นบอก เอ้ยก็ทิ่มค่ะเอ้ยถามสามเทื่อเพิ่นว่าบ่เอาก็ทิ่ม บ่ต้องเสียดายเพราะว่าทิ่มไปโลดเพราะว่าถ้าเฮาเก็บไว้เฮาก็เอามาใช้อีก บัดเอามาใช้อีกเพิ่นบัดระบบมันบ่เข้าล็อกกันก็เพิ่นมีปัญหามันก็แม่นความเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ที่จริงมันก็แม่นความมันเนาะค่ะ เพราะเครื่องของแบบนี้เฮาเปลี่ยนแล้วเฮาก็อยากให้อยู่เฮิงๆเนาะค่ะเนาะ เพราะมันอยู่ใต้เครื่อง อยู่นำท้องเรือสินะคะมันอยู่นำมันมันเป็นอุปกรณ์นำมันเอามันนี่คือแมงไม้หลายแท้มันนี่ อ้าวเบิ่งกันรินกาแฟฮ้อนก็ยังลุ่น ยังมาบินเซ่อเนาะค่ะเนาะ ยังมาบินลงอ่ะบ่ตาย แต่ว่าไปได้อยู่อันนี้เอ้า บ่ได้เบิ่งดอกค่ะเจ้าเนาะว่าอัน อันนั้นเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งไม้อันเบิ่งไม้น้อยๆนี่ค่ะนี่ เอ้าไปเกิดแล้วบัดนี้ หรือว่ามันหอมกลิ่นกาแฟบ่เพราะว่าอันคือมาตอมดีแท้ค่ะ โอ้อันนั้นบินได้แล้ว อ่ะ นั่น หรือว่ามานำดอกไม้เอ้ยว่ามานำดอกไม้นี่ซะบ่ นี่ก็แปลงแมงไม้ตัวน้อยๆอันนี้เพียบเลยค่ะเอา มานำดอกไม้เอ้ยว่าหั่นมานำเกสรดอกไม้มันหลายๆเนาะเบิ่งอัน มันไปเกินแล้วบัดนี้ อ่ะก็อย่าพันไปซะ ก็เลยอันแฟนเอ้ยเพิ่นก็ใส่อุปกรณ์บางอย่างที่เพิ่นน่ะใส่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เล่าให้ฟังเรื่องเอ็ดเรือไปทำเรือกับแฟนไปอันทำงานอยู่เรือ เอ้ยก็หยิบอุปกรณ์นึกเอ้ยก็นึกว่าน่ะเอ้ยน่ะเก็บของเก็บเตอเอ้ยเพราะเอ้ยก็ยังเก็บบ่แล้วดอกค่ะ แต่ว่าถ้าแฟนเอ้ยลงท้องเครื่องก็เฮาน่ะไปเอ็ดอย่างอื่นมันก็กะไหลเนาะค่ะเนาะ เวลาเพิ่นถาม โทษจ้ะเวลายื่นอุปกรณ์ยื่นแต่ละเพันเสียค่ะเอ้ยก็เลยบ่ได้ทำ วันนี้เพิ่นถามแล้วแล้วก็ว่าปะเมื่อเฮือนเฮาว่าเพิ่นพอดีอัน กีฬามันเพิ่นเป็นช่วงบ่ายบ่ายประมาณบ่ายสองโมง ก็เลยพากันมาค่ะ มาก็เลยมากินข้าว เอ๊ะอาหารที่เอ้ยเอาไปอะค่ะอาหารขนมปัง ก็มากินข้าวอัน ต้มกาแฟเนาะค่ะเนาะ เขาก็เลยนั่งอยู่ข้างเหนือเอ้ยก็เลยออกมาข้างนอกเอ้ยก็มาเอ็ดสวนเอ้ยเด้อค่ะ แล้วไปว่างเมื่อกี้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะแล้วไปเมื่อกี้ ตัดกิ่งไม้ที่เพิ่นตายเนาะค่ะเนาะหรือว่าโดนลมแรงมันพัด หรือว่าเวลาดอกเดิกเพิ่นออกจนหมดอัน นาเพิ่นออกแล้วเพิ่นก็แก่เนาะค่ะเอ้ยก็เลยมาตัด ตัดแล้วไปทิ้งขยะขยะสีเขียวได้ครึ่งขยะนึงค่ะ ว่าน่ะเอ๊ะตอนแล้วเสาซะก็เลยเออเอาไว้เอ๊ะเทื่อนา ว่าน่ะเป็นเรืออัน หินอันหินลูกหลังเนี่ยค่ะเอ้ยเอาไปหว่านอยู่ข้างหน้าเอ้ยเอาไป ปูไปเป็นแพ็คๆว่าน่ะเป็นรื้อแล้วน่ะเอาอัน ผ้า ผ้านี่เป็นผ้าใหม่ๆอยู่แล้วค่ะแต่ว่าบ่ได้ใช้ คือ ผ้าล่มที่ว่ามันหนาๆเดียวคือมันกันฝนกันแต่สิค่ะ เอ้ยเอามาแต่เหลือเพราะว่าแฟนเอ้ยน่ะเอ้ย พันยิบทิม เอ้ยก็เลยว่าอ้าวมันใหม่ๆที่ว่าเพิ่นเอามาทำเป็นอัน เวลากันฝนสิค่ะที่ว่าเอาเสื้อซิปรูดขึ้นรูดลงอันตามข้างๆแต่ว่ามันเหลือก็เลยก็เลยเก็บไว้ทิ่มไปเยอะแล้วเด้อค่ะพอดีไปเจอก็เลยหยิบมาแฟนเลยว่าหยิบไปเอ๊ะแต่มันเอาทิ่มใช่ไหมเพราะเราบ่ได้ใช้อ๋อเอาไปปูอันหินลูกหลังเฮาว่ะโอ้เพราะว่าแฟนเลยว่าขยันขนาดนั้นนะเฮ้ยเพราะว่ามันต้องรื้อเด้เฮาบ่ได้ซอยเด้บ่ต้องซอยเฮาเฮาจังเฮ็ดเองมันก็บ่แม่นอันเยอะหรอกค่ะน้อยนึงเอ้ยตอนนั้นเอ้ยมาเมื่อ สามสี่ อาทิตย์มันหินลูกหลังเอ้ยมีอยู่แล้วเนาะของแฟนเอ้ยซื้อมาแต่งสวนมันเป็นช่วงๆที่เฮาอยากแต่งสินะแล้วหลังจากนั้นก็เลยเก็บไว้วันนี้เอ้ยเลยพันเอาออกไปมันหนักเนาะค่ะเนาะคือพันเอาออกไปเอ้ยเลยไปปูเอาไปถอนนั้นเครือต้นไม้อันตัวอ่อนเลยไปปูน้ำเตออันมันเป็นอันหน้าต่างสิค่ะที่ว่าข้างล่างเอ้ยเพิ่นลืมบ่ได้คิดว่าน่ะเอาอันพลาสติกหรือเอาตึงหลงก่อนปูแล้วมันเลิศทิ่มไว้เลิศแฟนเลยว่าเฮาตัวบ่ได้ตัวปูบ่เฮาลืมว่ะก็ลืมอีหลีเด้อค่ะมันว่ากะยามันอันบ่บ่เฮาบ่กะยาเฮาน่ะลืออยู่ว่ะแต่ว่ามันเฮาได้เวลาซะก่อนว่าซั่นก็เลยไปเอาอันผ้าที่เอยมาเนี่ยมันเป็นผ้าผ้าใบหนาๆค่ะที่ว่ามันกันฝนกันแต่ใดเอามาปูแล้วมันก็บ่ยุบลงเนาะค่ะเนาะแล้วมันก็แล้วไปอีกยาวนานอีกหลายปีเว้นแต่เฮาน่ะบ่อยากบ่อยากเบิ่งตรงนั้นเฮาก็ยกพันออกแล้วก็รื้อทิ่มสิเนี่ยค่ะเอ้ยว่านำมาเอ็ดแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาเนาะค่ะแต่ถ้าฝนตกลงมันก็เอ็ดยากมื้อนี้มันเป็นอากาศดีอยู่ก็เลยนะว่าน่าทำเลยค่ะทีแรกก็เลยมาตัดอันกอไม้ออกก่อนอันต้นไม้ดอกไม้ที่ว่ามันตายกิ่งตายนี่ค่ะมาแต่งสวนดอกลาเวนเดอร์เอ้ยก็ตัดทิ้งหมดเลยค่ะได้ก็คุบักใหญ่นึงเอาไปเทหอมหุยๆค่ะนำอันกระปุกสีเขียวอันของอันทางรัฐบาลที่เพิ่นเอาไปทิ่มเบอร์ไม้สีเขียวก็มันเป็นต้นไม้หอมเนาะค่ะน้ำหอมแต่ว่าเอ้ยตัดออกจ้ะเนาะเพราะว่าทาไปอีก สองสาม อาทิตย์ก็พันบัดมันสิเข้าหน้าอันอากาศเย็นแล้วมันฝนลงตะเหลือไหลเนาะค่ะเนาะแล้วมันสิแฉะเอ้ยเลยตัดออกแล้วอีกอย่างมันก็บานมันก็โรยแล้วสินะคะคือว่าโรยแล้วแต่ว่าถ้าเราเอาไว้ประดับสวนมันก็ประดับได้เนาะค่ะเนาะมันก็ยังสวยงามอยู่แต่พอดีก็อันกล่องที่ว่าเซออันยาเบอร์สีเขียวเอ้ยพันมาเอาไปเมื่ออาทิตย์ก่อนมันก็เลยว่างเอ้ยเลยมาตัดออกค่ะก็ได้ครึ่งครึ่งกระถางกันครึ่งอันนั้นนั่นหนึ่งอันเดียวค่ะน่ะเต็มแล้วอันตัดต้นไม้หั่นข้างล่างข้างหลังนี่ยังบ่ได้ไปตัดซ้ำก็เลยมาเอ๊ะนั่นเอ๊ะนี่แล้วต้มกาแฟกินแล้วมานั่งก็เป็นขี้ค้านสาว่ากันตรงๆเนาะค่ะเนาะว่าน่ะเอ็ดอันเขาว่าน่ะเอ็ดอีกกันน่ะเอ็ดอันหินลูกหลังเนี่ยค่ะหินอันที่ผสมสีขาวๆนะคะก็น่ะรื้อออกก็ท่านถ้ารื้อออกก็ต้องเอ็ดให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะก็มาอันนี้มันเป็นอันบ่อยากเอ็ดซะคนเฮามันเป็นแบบนี้เด้อค่ะถ้าเอ็ดแล้วก็แล้วไปว่างั้นเถอะแต่เอ้ยก็เอ็ดงานได้เยอะอยู่มื้อนี้สำหรับความคิดของเอ้ยแฟนเอ้ยยังชมว่าเอ้ยขยัน <laughs> ชมกันไปชมกันมาค่ะ พันชมโตโตชมพันเนาะค่ะเนาะก็ดีคือกันมีคนชมแม่นบ่คะดีกว่าบ่มีผู้เอ่ยชมเลยแม่นบ่ มื้อนี้ก็ไปอีกค่ะเด้อเอ้ยก็ได้มันมันก็มีงานเอ็ดตลอดเนาะค่ะเนาะ อ่ะแล้วก็เติมน้ำมันอีกเด้อค่ะมื้อนี้เติมน้ำมันไปแปดสิบลิตร น้ำมันสี่ถังถัง สองสี่หกแปดเออสี่สี่แกลลอนค่ะแต่เนยเอาเสื้อก็ซ้อยกันเนาะค่ะเอ้ยก็นั่งเฝ้าพัน เพราะว่าเติมมันใช้ electric เนาะค่ะเนาะเครื่องดูดเข้าไปมัน มันก็สะดวกแต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อย แล้วก็ อาทิตย์นี้บ่มื้ออื่นก็ มื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่นเห็นแฟนเอ้ยว่าเอาวันแกลลอนสี่แกลลอนมานำค่ะมื้ออื่นก็เอาไปเติมบางทีมื้ออื่นก็สิเป็นมื้อเติมน้ำมันหมดมื้อก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราต้องขนไปแล้วก็เอาไปซื้อน้ำเรือสิค่ะแล้วก็เติมแล้วก็ เวลามันแกลลอนมันว่างเราก็เอามาเติมอีกเติมอีกสี่หนแฟนเอ้ยบอกกัน สี่หนอันสี่แกลลอนเนี่ยค่ะเนาะสี่หนก็เท่าไหร่ซะ แต่ละหนก็แปดสิบลิตรแม่นบ่คะ เพราะว่าน้ำมันมันเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบลิตรเนาะค่ะเนาะที่ว่าเติมเต็ม ก็ พยายามเมื่อมันเอ็ดให้มันเต็มว่าเวลาล่องไปแล้วอันเพราะว่ามันต้องเอาเรือไปที่ท่าเรือใหม่สิค่ะแต่ว่าเป็นเป็นเดือนหน้าค่ะ ต้องเอาขึ้นบกขึ้นเตือนแล้วก็ ก็ทำงานแล้วมันนี่ค่ะเอ้ยก็ได้อันนี้ก็ทำงานอยู่แต่ว่าเฮาสิไปอัน ใช้เครื่องขูดสีขูดตือบ่ได้ค่ะเพราะว่าท่าเรือนี้พันห้ามทำมันเป็นกฎของพัน ถ้าทำก็โดนปั๊บหรือว่าขั้นสิเฮอเอาออกเลยเด้อค่ะ ก็เลยอันบ่ได้ทำกันค่ะก็เลยหยุดไว้ก่อนอัน เพราะว่าต้องมาเซอร์อันหน้าต่างอีกสิบสองใบเนาะค่ะเนาะที่ว่าเอ้ยใส่ฟังตัวนั้นแต่เอ้ยก็สั่งมาหมดแล้วล่ะค่ะอุปกรณ์ก็อยู่นำเรือหมดล่ะ ก็มีแต่ว่าเอ็ดให้มันได้มาตรฐานแล้วก็เข้ากรอบเนาะค่ะเนาะมันเป็นอลูมิเนียมหมดแล้วก็ อันเก่าเถอะเอ้ยก็ไปทิ่มหมดแล้วเด้อค่ะอันเป็นเอ้ยก็ไปทิ่มบางอย่างที่ว่าเพื่อนพันน่ะเอาพันก็สะสมไว้เนาะค่ะพันเองมาแก้เอาหรือพันไปขายต่อสิค่ะเพราะว่าอัน มันเป็นนักสะสมอันทางด้านเรืออยู่เนาะก็อันเลยที่ว่ามัน มีประโยชน์ก็เอาไว้ให้พัน แต่ว่าของเธอเอ้ยนี่บ่ได้เก็บแต่เลยค่ะเพราะว่ามันบ่มีหม้องเก็บ เฮาว่าแม่นบริษัทเนาะค่ะเนาะอันนั้นของพันมันเป็นบริษัท ค้าขายโดยตรงสิพันก็ มีที่มีแต่เก็บแล้วก็ มันระบบหมุนเวียนมันเสถียรกว่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนไปคนมาอันแต่สินะคะ อันนี้นะเฮือนเอ้ยมันเป็นธรรมดาเป็นเป็นบ้านๆธรรมดาแม่นบ่ค่ะ เฮาไปแบบธรรมชาติ ก็เลยบ่ได้เก็บแต่เลยค่ะเดี๋ยวนี้บ่ได้เก็บแต่เลยเลยค่ะอันไหนที่บ่จำเป็นก็โละออกนำชีวิตเพราะว่ามัน จักน่ะเก็บไปเอ็ดเตอเนาะค่ะเนาะเว้าตรงๆเนาะค่ะเด้ออันนี้บ่แม่นบ่แม่นเอ่ยบ่ได้บ่แม่น บ่แม่นเอ่ยว่าเป็นอย่างอื่นเด้อค่ะอย่าเข้าใจผิดแต่มันที่ทางมัน มันน้อยเนาะค่ะเนาะที่มันเป็นบ้าน อยู่เนาะเฮาก็บางอย่างก็เฮาก็ต้องเก็บขนออกเนาะค่ะเนาะถ้าเฮานำมาสะสมตลอดนี่ มันเป็นไปบ่ได้ค่ะมันอีกอย่างมันหมดไหวเอ้ยว่าหั่น มันหมดไหวที่เฮาน่ะเป็นแบบหั้นแล้ว ของบางอย่างที่เฮาบ่ใช้ก็เอาออกไปเนาะค่ะเนาะแล้วมันก็มันเป็นระบบแบบนี้ ดีคือกันค่ะเอ้ยว่าหั่น มันจั่งบ่มีปัญหาเวลาเฮาเฮ็ดแต่บ่ได้ก็บ่ต้องไปยากผู้ผู้อื่นแม่นบ่ค่ะเพราะทุกอย่างมันเคลียร์หมดแล้วว่างั้นเถอะ อันนี้แฮ่งเว้าไปเต็กเด้อค่ะอันนี้แต่ว่ามันก็เป็นแบบนั้นอีหลีค่ะนะเหมือนเอ้ยนี่เอ้ยบ่แม่นว่าอันเอ้ยตุ๊กตาเจ้าเว้าไปทุกทีปเป็นทั่วทีปและทั่วแดนบ่แม่นเด้อค่ะมันเป็นเรื่องจริง แต่เอ้ยก็ใช้ให้ฟังมันเป็นอีกระบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะทางนี้ ทางยุโรปมันเป็นอีกระบบหนึ่งบ้านช่องห้องหอมก็อีกแบบหนึ่งแม่นบ่ค่ะ ทางบ้านเฮาพันถ้าว่าผู้เรามีโรงอันที่ทางเยอะๆนะค่ะเนาะ มุงสังกะสีอันบ่ให้มันเปียกมันเตือนแล้วบ้านเฮามันเป็นเมืองร้อนแม่นบ่ค่ะเก็บลงไปแม่นบ่ค่ะ เก็บไว้เท่าเหลือรุ่นบางทีบ่ได้ใช้ก็ บ่ได้เคยเบิ่งอีกเลยก็มีเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันมันก็ใช้ได้ไปอีกแบบบางอันทางนี้มัน ระบบมันอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะไปเก็บแบบหั้นเฮาก็ บ่มีหม้องอยู่แม่นบ่ค่ะมันเยอะมันเต็ม ก็เลยแฟนเอ้ยนี่แฮ่งบ่ได้เก็บเลยค่ะอันเริ่มบ่พันบ่เอาพันก็โละออก ขนาดพากันโละออกแล้วยังยังว่าอันยังอัน ยังมีความรู้สึกว่ามันมันแน่นอยู่เนาะค่ะเนาะอ่าหั้นเอาฮู้ว่าเฮาอัน <laughs> หรือว่าเฮาอันเก็บเก่งหลายอะเอ้ยก็เอ้ยก็บ่รู้ <laughs> อันนี้ใช้ม่วนๆเนาะฟังนะค่ะเด้อ อ้าเบิ่งแมงแต่มาตอมมัน อื้อฮ่าอื้อฮ่าอยู่แมงแมงไม้เนาะค่ะเนาะ ก็เพลินดีนะค่ะนั่งดอกไม้เบิ่งดอกไม้บานนี่ก็บรรยากาศสดชื่น บรรยากาศดีดีค่ะถ้าอัน ฝนลงหน่อยหนึ่ง แดดออกอุ่นๆซะโอ๊ยตื่นเช้ามาอันน้ำหยดน้ำฝนเนาะค่ะเนาะเสื้อดอกไม้บานชื่นใจชื่นใจค่ะเห็นแล้วก็มีแหง ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะก็ต้องทำเองแม่นบ่ค่ะ บ่มีผู้เฮ็ดให้เฮาเด้อค่ะ <laughs> อยากกินแต่ก็ทำกินเองเนาะค่ะเนาะ อยากให้มันเป็นแบบเราก็ต้องทำเองเด้อค่ะก็แต่ว่าสบายใจก็มีความสุข ตามสไตล์เอ้ย Tutaphafan Jumpa เม้าหมอยโม้ฟังอีกต่างหากค่ะแม่นบ่ <laughs> บางคนเพิ่นอันเขียนเข้ามาถามเอ้ยว่าพี่ตุ๊กตาพูดภาษาอะไรเพิ่นว่า <laughs> บางคนมันก็บ่ชินเนาะค่ะเนาะเอ้ยเว้าภาษาญ้อเด้อค่ะเด้อเอ้ยตุ๊กตาเว้าภาษาญ้อค่ะ เป็นสาวญ้อเนาะค่ะเนาะแต่เอ้ยมาอยู่พี่เหิงแล้วก็นานแล้ว สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ มาอยู่ยุโรปเนี่ยเอ้ยมาตั้งแต่เอ้ยเป็นสาววัยสรุ่น มาตามแฟนเนาะค่ะเนาะ ข้ามขอบฟ้าตามหารักแม่นบ่ค่ะสมัยนั้นเฮาเป็นวัยรุ่นก็ความเพ้อฝันเนาะค่ะเนาะ มาตามแฟนนะคะมาอยู่กับแฟนเอ้ยก็ได้ มาตั้งแต่เป็นสาวอ้อๆเนาะค่ะเนาะสาวอ้อๆเรียนจบทำงาน เรียนจบใหม่ๆได้ทำงาน มาเจอรักเนาะค่ะเนาะแล้วก็มามานำเพิ่นค่ะ ก็อยู่พากันอยู่ บัดนี้ก็ปลดเกษียณกันหมดแล้วเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็ปลดเกษียณแฟนเอ้ยก็ปลดเกษียณ บัดนี้ก็พากันมาล่องเรือค่ะเฮ็ดเรือ ซื้อเรือแล้วก็มาทำเรือแต่งเอาให้เราชอบเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แต่ว่าถ้าเอ้ยไปล่องกับแฟนเอ้ยก็ไปเป็น สี่ห้า เดือนพุ่นนะคะถ้าเอ้ยไปต่ออันต่อปีนี่ แต่ว่าปีนี้ไปห้าอาทิตย์เพราะว่าซื้อเรืออัน ซื้อเรืออันมือสองเนี่ยค่ะคือว่าอัน เธอเอ้ยมีเรืออยู่แล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่า มันเป็นละอันอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้มันเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นเพราะว่าถ้า ถ้าไปอันต่างประเทศ สี่ห้า เดือนเอ้ยก็เลยบอกว่าเออถ้าเราไปมาเราต้องเอาให้มัน ให้มันได้อยู่สบายๆเรือเก่าก็สบายเด้อค่ะไปสองคนก็บ่มีปัญหาเพราะเราชินเนาะค่ะเนาะห้องน้ำห้องแต่มีหมดค่ะก็คืออัน แต่ว่ามันเป็น แคบกว่ากันหน่อยนึงอันนี้มันใหญ่กว่าหน่อยหน่อยนึงซิค่ะ เผอิญที่แรกบ่ได้ตั้งใจว่าน่ะซื้อดอกค่ะ เผอิญไปแล้วหมู่หมู่หมู่แฟนเอ้ยนี่เพิ่นเป็นอัน พ่อค้าขายเรือเนาะค่ะเนาะ มันก็มาเสนอหลายหลายหลายลำมาเนี่ยค่ะเพราะว่าเธอเอ้ยก็ เรืออันก่อนนั้นบ่ได้บ่ได้ซื้อนำเพิ่นค่ะ เป็นอีกผู้หนึ่งแต่ว่าอันอันนี้ก็ มันเป็น history เนาะค่ะเนาะคนชอบเรือนี่มันเป็น history อันนั้นก็อัน ผู้เฒ่าคือกันแต่ว่าเพิ่นดูแลอย่างดีจ้ะวันนี้เพิ่นเริ่มมาเสีย วันนี้ลูกลูก ลูกชายลูกสาวก็บ่มีเพิ่นไว้เพราะว่าต่างคนต่างทำงานเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยมาขายอันเฮอมาถามก็เลยไปเบิ่งเอ้ยฉันเห็นแล้วเอ้ยชอบ เธอเอ้ยก็เลยเอาแฟนเอ้ยว่าถ้าตัวมักก็เอาแฟนอัน อันเรือลำเก่าเรือนาดีนะคะก็เลยมาแต่งเป็นปีๆนะคะอันนั้นก็ได้แต่ว่า มันสิแคบกว่าเรืออันอาริยาทริกนี้อัน หน่อยนึงนะคะเพราะว่ามันเข้าเข้า เข้าที่แอ่งอันท่าเรือเธอเอ้ยไปซื้อมันเป็นเรืออีกรุ่นนึงเนาะค่ะเนาะมันเข้าได้แต่ว่าเรือเนี่ยเรือลำนี้เข้าบ่ได้ค่ะเพราะว่ามันมันกว้างกว่าแล้วมันใหญ่มันสูง ลอดสะพานก็บ่ได้สะพานที่ว่าเคยข้ามไปสมัยก่อน ก็เลยมาจอดอยู่ที่อื่น ก็อันนี้มาเป็นเรื่องการ เล่าเรื่องให้ฟังว่าเรือเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นเพราะว่าเอ้าเรือตะเลือเพราะว่าอันอันนี้แห่งไซให้ฟังค่ะ แล้วก็ ก็เลยมาหมู่เพิ่นก็เลยมาเสนอก็เลยพากันไปเบิ่งอยู่กรุงเฮกค่ะ อยู่นำอู่เรือเพิ่นเอาขึ้นไว้หลายปีแล้วเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่น เพิ่นไปบ่ได้อันภรรยาเพิ่นเสีย ส่วนมากถ้าภรรยาเสียหรือว่าผู้ใดผู้หนึ่งเสียก็ขับบ่ได้เนาะค่ะเนาะล่องบ่ได้มันต้องไปกันสองคนสิค่ะ ถ้าบ่ชอบก็ไปบ่ได้เด้อค่ะล่องเรือนี่เอ้ยบอกซะก่อนถ้าบ่ชอบล่องเรือหรือว่าชอบแต่เรือไวๆอย่าไปซื้อเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรือที่อันล่องเรือนี่มันสิไปแบบสบายๆเนาะค่ะเนาะ ค่ำมองเรือเข้าอันท่าเรือมองเรือนอนมองหันมองนี้สินะคะถ้าว่าชอบเร็วๆนี่อย่าไปซื้อค่ะถ้าหากว่าเป็นคนใจร้อนนี่หั่น อย่าไปแล้วก็อีกอย่างถ้าว่าแฟนเอ็ดแต่บ่เป็นอันซ่อมเรือซ่อมบ่มีเทคนิคการซ่อมกันอัน อันนั้นก็ ยากค่ะเออเออบ่สนับสนุนเพราะว่ามันมันใช้ทุนเยอะ อุปกรณ์เรือนี่มันเป็นอุปกรณ์ที่แพงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มันต้องเป็นมี ช่างเป็นมีคนมีฝีมือแด่สิค่ะ ถ้าบ่รู้จักอุปกรณ์นำเรือไปโอ้ยอย่าซื้อดีกว่าค่ะ ตายกับตายเอ้ยว่ามันไปจ้างอันช่างปานนั้นก็เสียเงินนั่นสะบั้นหันแหลกอันนี้เอ้ยตุ๊กตายังโชคดีที่ว่าแฟนเอ้ยเพิ่นเป็นคนอันเทคนิค เพิ่นทำเอ้ยก็โชคดีไปแล้วเพิ่นชอบค่ะ เพิ่นชอบเพิ่นทำแล้วมันมันก็เลยมันก็เลยมาเหมาะเอ้ยเพิ่นเป็นคนมักแบบนี้อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะไปอันล่องเรือไปสบายๆสิเนี่ยค่ะ นั่งไปอัน แต่ก็บ่แม่นว่าสบายเกินนะก็ต้องปานขับรถเด้อค่ะเพราะว่าทางเรือก็ระบบอุบัติเหตุภัยก็เยอะ มันต้องเบิ่งช่วยกันเนาะค่ะเนาะยิ่งขับออกไปต่างประเทศแฮ่งเต็กเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แฮ่งเว้าเล่าสู่กันฟังเด้อค่ะเด้อ ก็เลยเอ้ยก็เลยพากันมา ซื้อเนี่ยค่ะผู้ผู้ดีอัน ผู้เฒ่าเพิ่นก็ขายฮือเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นไปบ่ได้ แต่ว่าเรือมันเป็นเรือสภาพดีมันได้มาตรฐานหมดถ้าบ่เอ็ดแต่ก็ได้ค่ะ วันนี้เพิ่น ข้างในเรือมันเพิ่นปูพรมเอ้ยเพิ่นบ่มัก พากันมารื้ออันที่ที่จริงมันก็เป็นนำเอ้ยเนี่ยค่ะเอ้ยบ่มักปูพรมเอ้ยหุนหวยเอ้ยว่ามันมีฝุ่นเยอะ แฟนเอ้ยก็รื้อออกเหอะ <laughs> พากันรื้อออกหมดค่ะถ้ารื้อแต่เหลือออกแล้วก็มันสิ ได้เปลี่ยนระบบหมดเนาะค่ะเนาะ <laughs> มันก็เลยเป็นงานช้างค่ะ <laughs> งานที่ว่าลางคนซื้อมาแล้วเพิ่นขับไปมันระบบเป็นไปหันสาวันนี้วันนี้แฟนเอ้ยเพิ่น ระบบการอันขับอันตือของเพิ่นเพิ่นเลยเอามันมัน มันเป็นอีกรุ่นนึงเนาะค่ะเนาะแฟนเอ้ยแล้วมาเปลี่ยนเปลี่ยนอันนึงซื้ออันนึงมันนี่ได้เปลี่ยนใหม่หมดค่ะ ปานทำใหม่หมดแต่ว่าก็ยังดีที่ว่าแฟนเอ้ยเพิ่นทำได้ต้องชมเพิ่น มีแต่สั่งอุปกรณ์มาแล้วก็พากันทำบางทีหมู่เพิ่นก็มาเบิ่ง มาเบิ่งนำว่าเป็นแบบใดแต่หลังๆนี่บ่ได้มาแล้วเพิ่นเพิ่นธุระเพิ่นก็เยอะเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็ทำก็แฟนเอ้ยแฟนเอ้ยนั่นล่ะก็เป็นตัวตั้งตัวตีเพิ่นก็ทำ ก็เลยมารื้อผมรื้อแต่ออกก็ออกหมดเลยค่ะนำเรือหั่นบ่ได้มีแต่จักอย่างเพราะเอ้ยบ่มัก <laughs> เรื่องของเรื่องอะ การรื้อผมก็รื้อออกหมดเลยค่ะเพราะมันมันปูไว้หมดเลยเนาะค่ะเนาะยกเว้นนำห้องน้ำ เอ้ยเพราะว่ามันฝุ่นหลายเอ้ยเอ้ยแพ้สินะคะ ก็เลยมาใส่อย่างอื่นที่ว่าทำความสะอาดง่ายแล้วก็สะดวกเฮาเนาะค่ะเนาะก็ เรื่องอันพื้นนี่เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้ก็มาเป็นหน้าต่างวันนี้หมดอันนึงเสืออันนึงงั้นเด้อปะก็ดีคือกันค่ะมันจังพากันได้มีงานทำตื่นเช้ามาก็พากันไปอันหาเหลือสองคนผัวเมียเนาะค่ะเนาะ <laughs> ทำงานแล้วก็พากันกลับบ้านด้วยค่ะ อ่ะ ซ้ำนี่แหละค่ะคุยโม้ให้ฟังค่ะ คำว่าม่วนก็ฟังกันเนาะค่ะเนาะคำว่าหุ่นหวยก็จักละเว้าเตยตุ๊กตาก็ บ่ว่าค่ะ บ่มีเผื่อว่าเผื่อเนาะค่ะเนาะ มาทักทายกันด้วยใจรักมันบอกค่ะคุยกันม่วนๆเบิ่งกันม่วนๆสบายๆเนาะค่ะเนาะพันเบิ่งโตโตเบิ่งพันมันบอกค่ะมันเป็นโลกสังคมสังคมศรีวิไลเนาะค่ะสังคมไปเร็วมาเร็วมันบอกค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะคะที่มาทักทายเอ้ยแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ เพื่อกำลังใจกันและกันก็ขอบคุณหลายๆแล้วก็ให้มีแต่ความโชคดีสุขภาพดีกันเมื่อทุกคนค่ะผู้เลยเป็นไข้ก็เซาไวๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ